คิดว่าใครจะโดนเยอะสุด
เจ้านาย
มีเหตุผล มีเหตุผล มีเหตุผล
เด็กแสบเช็ค
เอานิ้วลงถ้าตอนเด็กเคยแกล้งหลับเพื่อให้พ่อแม่อุ้มเข้าบ้าน เอานิ้วลงถ้าพ่อแม่เคยฝากซื้อของ แล้วเราไม่คืนเงินทอน เอานิ้วลงถ้าเคยบอกเพื่อนว่าใกล้ถึงแล้วแต่จริงๆยังไม่ได้ออก
ลงแล้วครับ ประจำวันเนี้ย
เอานิ้วลงถ้าเคยตื่นสายแต่อ้างครูว่าไม่สบาย เอานิ้วลงถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัลบั้มโทรศัพท์เราคือรูปมีม
รูปเลยนะครับ
มีม
เอานิ้วลงถ้าเคยไม่อาบน้ำมากกว่าสองวัน
สองวันเลยเหรอ
สองวัน
เคยเคยตอนไม่สบาย
เอานิ้วลงถ้าเคยเล่นซนจนกระดูกหัก
ข้อมือหักครับ
เอานิ้วลงถ้าเราราศีมังกรเมษพฤษภและสิงห์
ไม่มี
เอานิ้วลงถ้าเราชอบเห็นคนอื่นกัดกัน เอานิ้วลงถ้าเคยแกล้งคนที่แอบชอบ
เก้าอันครับ
ได้กี่ข้อ โอเคขอบคุณค่ะ
โหเก้ากันเลยเหรอ ไม่มีราศี
แล้วเราราศีอะไร
พิจิกครับ แอดเขาเพิ่มเนี่ยครบเลยสิบ